B N K forty-eight! Woo! Everybody! A night like you've never seen before! All right, here we go! Everyone leave Bangkok! These ladies are coming down to perform for you! Are you ready? Are you ready? B N K forty-eight! B N K forty-eight! Come on! Are you ready?
Baby can you kiss me kiss me ให้ฉันได้รับรู้สักทีความรู้สึกในหัวใจที่มีขอเธออย่าเก็บไว้ช่วยเปิดออกได้ไหม เธอคิดว่าฉันหรือเปล่ากลัวฉันเองจะคิดคนเดียวไปไกลที่ฉันทำเป็นเฉยเฉยเกินไปก็แค่กลัวมันจะดูไม่ดีแต่คนมันแค้นมันแค้นจะแย่ละเธอฉันยังน่ารักน่ารักจะได้ปะ และฉันก็ไม่รู้จะทำไงเธอฉันเป็นคนที่เราพูดก่อนได้ไหม ไม่รู้เธอจะเข้าใจหรือยัง ความคิดข้างในมันเริ่มจะเสียงดังถ้าไม่มีใครกล้าสักที มันก็คงต้องจบลงแค่นี้ มันน่าเสียดาย Baby can you kiss me kiss me ให้ฉันนั้นได้รับรู้สักทีความรู้สึกในหัวใจที่มีขอเธออย่าเก็บไว้ช่วยเปิดออกได้ไหม Baby can you show me how you feel just so that I know that this is real. Baby can you kiss me kiss me ขอเธออย่าเก็บไว้ช่วยเปิดออกได้ไหม Baby let me in a little. Please tell me how you feel a little. ยิ่งรอนานๆมันเริ่มจะร้อนใจ อาการของฉันยิ่งน่าสงสัย Baby really need to speed up. All of these feelings they won't let up. ที่ทำเป็นเหตุผลคิดถึงแล้วฉันก็สั่นสั่นสั่น But actually baby I want you right now. ไม่รู้เธอจะเข้าใจหรือยัง ความคิดข้างในมันเริ่มจะเสียงดัง ถ้าไม่มีใครกล้าสักที มันก็คงต้องจบลงแค่นี้ มันน่าเสียดาย Baby can you kiss me kiss me ให้ฉันนั้นได้รับรู้สักทีความรู้สึกในหัวใจที่มีขอเธออย่าเก็บไว้ช่วยเปิดออกได้ไหม Baby can you show me how you feel just so that I know that this is real. Baby can you kiss me kiss me ขอเธออย่าเก็บไว้ช่วยเปิดออกได้ไหม I can see those glimmering eyes. Really what they try to hide. Feeling for me, it can be true. Baby, can you please, please let me know? Don't be shy, don't be shy. Oh yeah. Baby, can you kiss me, kiss me ให้ฉันได้รับรู้สักทีความรู้สึกในหัวใจที่มีขอเธออย่าเก็บไว้ช่วยมาบอกได้ไหม Baby, can you show me how you feel? Just so that I know that this is real. Baby, can you just kiss me, kiss me ขอเธออย่าเก็บไว้ช่วยเปิดออกได้ไหมให้รู้สักที ความรู้สึกในหัวใจที่มีขอเธออย่าเก็บไว้ช่วยเปิดออกได้ไหม มาสนุกกับเพลงต่อไปด้วยกันนะคะ ใครร้องได้ช่วยกันร้องได้นะ Let's ไปโอนิกิริอ้าวโอนิกิริอ้าว ดังอีก แอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้างเลยแอบสนใจให้นิดนิดแต่ดูเธอฉันช่วยเลยเอาละเตรียมใจไว้หน่อยมันจะหัวก็ต้องเสียงกัน Yeah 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 คนน่ารักก็ยังนะที่เดินอยู่ทั่วๆไป คนธรรมดาอย่างฉันนะเธอคงจะไม่สนใจ เอาละเตรียมใจไว้เถอะเรานั้นก็ฉันเริ่มไม่แน่ใจ Yeah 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 เหมือนว่าฉันนั้นเคว้งคว้างลอยไปกับเสียงเพลงยังคงบรรเลงไม่มีวันเลือนลางก็ไม่รู้ว่าเขานั้นในใจแอบคิดอะไรยังคงกังวลไม่แน่ใจ แต่ที่ก็ยังไงก็ต้องเสี่ยงรักไม่รักก็ต้องเสี่ยง Come on come on come on come on baby ให้คุกกี้ทำนายกัน Koisuru Fortune Cookie มาลุ้นดูสิอาจจะเจอความหวังที่ยังรออยู่ Hey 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 ว่ารักไม่รักเธอรักไม่รักก็ลองเสี่ยงดูอีกสักนิดปาฏิหาริย์และดวงชะตาทำให้เราไม่คาดคิดฉันมั่นใจว่าเราจะเป็นดังฝันในวันแห่งความรักสักวันหนึ่ง Come on come on come on come on baby ให้คุกกี้ทำนายกัน Koisuru Fortune Cookie นั้นดูสิอาจจะเจอความหวังที่ยังรออยู่ Hey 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 เพื่อจะดีลองวัดกันดู เสียงไปคงต้องยิ้มต้องสู้กันไป หาโตโน Fortune Cookie นั้นดูสิอาจจะเจอหัวใจของเธอข้างใน Hey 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 มารักไม่รักจะรักไม่รักก็ลองเสี่ยงดูอีกสักนิดปาฏิหาริย์และดวงชะตาทำให้เราไม่คาดคิด ฉันมั่นใจว่าเราจะเป็นหนึ่งฝันในวันแห่งความรักสักวันหนึ่ง
ไปโอนิกิริอ่ะโอนิกิริดังอีกโอนิกิริวู้ เย้
เย้
เย้ค่ะงั้นเรามาแนะนำตัวกันดีกว่าเนาะหนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพวกเรา
บี เอ็น เค
ซี จี เอ็ม
สี่สิบแปด ค่ะ
เย้วันนี้มีใครมากันบ้างเอ่ยแนะนำตัวเล็กน้อยแล้วกัน
ได้งั้นเริ่มจากหนูเลยแล้วกันก็ สวัสดีค่ะโมเน่ บี เอ็น เค สี่สิบแปด ค่ะ
สวัสดีค่ะ วี BNK48 ค่ะ
สวัสดีค่ะ พิมพ์ ซี จี เอ็ม สี่สิบแปด ค่ะ
สวัสดีค่ะ สตัง BNK48 ค่ะ
สวัสดีค่ะ แพนเค้ก บี เอ็น เค สี่สิบแปด ค่ะ
สวัสดีค่ะ เกต บี เอ็น เค ค่ะ
ค่ะก็เพลงที่เพิ่งจบไปเมื่อกี้นะคะ ชื่อเพลงชื่อว่า Kiss Me ให้ฉันได้รู้นะคะ แล้วก็อีกเพลงหนึ่งนะคะก็คือ Koisuru Fortune Cookie คุกกี้เสี่ยงทายนั่นเองค่ะย่าก็ยังไงก็ต้องขอบคุณทางงานสงเอ่อเทศกาลมหาสงกรานต์ลานคนเมืองมากๆเลยนะคะ ที่แบบว่าให้โอกาสพวกเราได้มาโชว์ที่นี่นะคะ แล้วก็ตอนเช้าด้วยเราก็มีเพื่อนๆของเรานะคะ ได้แบบว่ามาแห่
นี่อยู่ข้างหน้าเลยนางฟ้าทั้งหกคน
ใช่แต่งตัวนางฟ้า ใช่ค่ะใส่ชุดไทยสวยๆ
ใช่
ให้ทุกคนได้เห็นนะคะ
ค่ะ
ก็ก็หวังว่าโอกาสหน้านะคะ พวกเราก็จะได้โอกาสมาแสดงอย่างนี้แล้วก็มาโชว์แบบนี้อีกนะคะ
ใช่ ซึ่งไม่จบเพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันพรุ่งนี้ก็มีเหมือนกันนะคะ จะเป็นตักบาตรในตอน เจ็ดโมงเช้านะคะสำหรับใครที่สนใจก็มาเข้าร่วมกันได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ ช่วงสงกรานต์นะคะ ใครว่างๆก็สามารถมาสักการะนะคะพระพุทธสิหิงค์ได้ที่ลานคนเมืองเลยนะคะ ก็สงกรานต์ปีนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ เดินทางไปไหนก็เดินทางกลับอย่างสวัสดิภาพขอให้ได้ใช้เวลาแห่งความสุขในช่วงปีใหม่ไทยกับครอบครัวและก็คนที่ทุกคนรักนะคะ มีความสุขมากๆนะคะ
เย้ เดี๋ยวเราไปเพลงต่อไปกันเลยไหมคะ
เพลงต่อไปกันเลย
ได้
ได้ค่ะ โอเคค่ะ นั้นไปพบกับเพลงต่อไปเลยค่ะ บี เอ็น เค สี่สิบแปด ค่ะ
มาสนุกไปด้วยกันนะค
นี่คือบางกอกแดนซีวิไลเมืองที่ใครต่อใครต้องมา อโศกบางกะปิลาดพร้าวจตุจักรรัชดา ที่เธอต้องไปเธอต้องไปวัดอรุณวัดพระแก้วเธอเธอต้องไปวัดระฆังวัดสระเกศไปวัดบวรไม่ต้องเดินไม่ไกลหรอกไปบางปะกงตลาดไม่เรือไปกลางเมืองลงแม่น้ำเจ้าพระยาก็วิวดี ไปชัยนาทาวน์พอสปาแล้วตัวสิหัวลำโพงนะวันจะทำให้เสาชิงช้า แบงคอกสี่สิบแปดมาเจอมาเจอกันนะเราจะรอพวกเธอมั่นใจได้เลยว่าใครใครที่มาได้เจอต้องชอบแน่เลย มาเลย มาเลย อ้าวอ้าวอ้าว เราคือแบงคอกสี่สิบแปดคนใครที่มีความฝันเราจะมาพบเจอ มาเลยมาเลยอย่าช้าเราจะรอพวกเธอแวะมาช่วยเติมแรงใจมาช่วยเชียร์กันนะ โอ้ย
ขอเสียงฝั่งนี้หน่อยได้ไหมคะ บี เอ็น เค สี่สิบแปด ฝั่งนู้นด้วยได้ไหมคะ อ้าว บี เอ็น เค สี่สิบแปด
แบงคอกสี่สิบแปดมาเจอมาเจอกันนะเราจะรอพวกเธอมั่นใจได้เลยว่าใครใครที่มาได้เจอต้องชอบแน่เลย มาเลย มาเลย พวกเราคือแบงคอกสี่สิบแปดก็ใครที่มีความฝันเราจะมาพบเจอ มาเลยมาเลยอย่าช้าเราจะรอพวกเธอแวะมาช่วยเติมแรงใจมาช่วยเชียร์กันนะ
แบงคอกสี่สิบแปดให้เซโน บี เอ็น เค สี่สิบแปด
แบงคอกสี่สิบแปด
ให้เซโน บี เอ็น เค สี่สิบแปด
แบงคอกสี่สิบแปด
ให้เซโน บี เอ็น เค สี่สิบแปด
แบงคอกสี่สิบแปด
สี่สิบแปด
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
โอเค ก็เพลงที่เพิ่งจบไปนะคะ ชื่อเพลงว่าอะไรคะพี่วี
บี เอ็น เค สี่สิบแปด ค่ะ เป็นเพลงที่แนะนำเกี่ยวกับกรุงเทพมหานครเลย
ใช่ ซึ่งเหมาะกับงานนี้ด้วยเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
แล้วเราก็ได้มาเต้นข้างหน้าศาลากลาง
ใช่ก็ sound check เสียงกันดีไหมคะว่าตอนนี้แบบทุกคนเป็นยังไงกันบ้าง ทุกคนที่อยู่หน้างาน ขอเสียงคนในงานหน่อยได้ไหมคะ
เขินเขิน
อยากรู้อยากรู้ อยากรู้ว่ามีใครมาตั้งแต่เช้าไหมคะ ขอดูมือหน่อยได้ไหมคะ
ว้าว
เพื่อนๆเรานี่เอง เพื่อนๆเรา ว้าว เยอะมากเลย สุดยอด
ค่ะงานก็ยังมีอีกหลายวันนะคะ
ค่ะ
ก็สามารถแวะเวียนกันมาได้นะคะ
ใช่
พร้อมที่จะไปพบกับเพลงต่อไปหรือยังคะ
ยังค่ะ
ยังยัง
ยัง
หนู
งั้น
ไม่พอ
ยังรู้สึกแบบว่าอยากชื่นชมบรรยากาศตรงนี้อยู่เลย
เรา โอเค
โอเค
แต่ว่าเรียกได้ว่าวันนี้เนี่ยเราขนเพลงมาเยอะมากๆ เราร้องไปทั้งหมด สาม เพลงแล้ว แต่ว่าก็ยังไม่จบนะคะ ก็ยังมีอีก เพราะฉะนั้นก็อยู่กับเราไปยาวๆ
ยาวๆโอเค
ยาวๆเลย
สุดยอดมากค่ะ
โอเค
ไหนมีใครตื่นตั้งแต่ตีห้าไหมคะ
โห
อุ้ยก็หลายคน เอาเพื่อนๆเราเหมือนกันอ่าสุดยอดมาก
ตื่นได้ไงคะเนี่ย
พรุ่งนี้ยังมีใครยังมาอยู่ไหมคะ อ่า โอเค
ฝากทำบุญเผื่อด้วยนะคะ
ใช่ จริงอะเผื่อชาติหน้าเราอาจจะได้เจอกันอีก
ว้า
เฮ้ย
บุพเพสันนิวาส
เรามาถามกันไหมว่าสงกรานต์เนี่ยทุกคนทำอะไรกันบ้าง
อ่า
อ่าโอ้ย
ได้เลย คนแรกเลยโมเน่ทำอะไรคะสงกรานต์นี้
สงกรานต์นี้ก็อยู่บ้านค่ะรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่
โอ้ยเด็กดี
ไม่ใช่แบบสายปัดแบบสายแบบ
เล่นน้ำอ่า
ออกไปเล่นน้ำเท่าไหร่ใช่ แล้วพี่วีล่ะคะทำอะไร
พี่เลยเหรอ ต้องพิมพ์ก่อนละกัน
ได้
อ๋อโอเคหนูเหมือนโมเน่เลยอยู่บ้านค่ะ
อ่ะ อ่า
อาจจะเล่นแบบน้ำในสระที่บ้าน
โอเค เป็นแนว introvert
ใช่
เออ ไม่ชอบเจอผู้คน
พี่วีล่ะคะ
เออเราสองคนซ้อมคอนเสิร์ตรุ่นสองค่ะ
ใช่ ฟิตฟิตฟิต
อาจจะมีแวะเล่นน้ำนิดหน่อย
ไหนๆก็ไหนๆเราฝากฝากไหมคะคอนเสิร์ต
ฝากหน่อยฝากหน่อย
ฝากคอนเสิร์ตสองอ่ะ
รุ่นสอง
เอาเลยค่ะ
ค่ะ ก็ขอฝากคอนเสิร์ตรุ่น สอง ที่จะมาถึงด้วยนะคะ พวกเราทุกคนตั้งใจมากๆ ก็มาเจอพวกเราได้นะคะ ในวันที่เท่าไหร่คะพี่วี
ยี่สิบแปดค่ะอ่าแล้วก็ล่าสุดมี
อ่า
stream ผ่านออนไลน์ด้วยใช่ก็ฝากติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมทางเพจ
ใช่ ออนไลน์นะคะ
BNK48 นะคะ
พอดี
อ่ะ ไปต่อทำอะไรคะน้องแพนเค้ก
ของหนูก็เหมือนโมเน่เหมือนกันค่ะ อยู่บ้าน นี่เชื่อไหม
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดี
ับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
อาขอเสียงแฟนๆของเราหน่อย โอ้โห ไม่ธรรมดานะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ผมอนบกิติกุลนะครับ รับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้ตื่นเต้นมากเพราะวันนี้เนี่ยได้มาเจอกับ โอ้โห น่ารักทั้งนั้นเลย เห็นด้วยกับผมไหมครับ ได้เห็นด้วยปรบมือดังๆหน่อย แฟนๆ BNK สี่สิบแปด ไหนโบกไม้โบกมือกันหน่อย แล้วแฟนๆของกรุงเทพมหานครอยู่ไหนขอเสียงหน่อย เป็นไงบ้างวันนี้ ด้านหน้าเวทีเราเห็นเทวีสงกรานต์ของเราเนี่ยเป็นไงงามไหมครับ
งามมาก
งามมากค่ะสวยมาก
งามแต่
งามมากเลยไหนไหนไหนคิดว่าคนไหนงามสุดครับ
มาก
งามทุกคนเลยค่ะ
เลือกไม่ได้ทุกคนเลย
อาเทวีสงกรานต์ไหนโบกไม้โบกมือหน่อยเทวีสงกรานต์สี่สิบแปดเอาพวกเราปรบมือให้กับเทวีสงกรานต์สี่สิบแปดกันหน่อย หลายคนบอกว่างามจริงเนอะแล้วน้องๆแต่ละคนได้รู้สึกไงบ้างครับ ที่วันนี้ถือว่ามาเป็นส่วนหนึ่งของประเพณีสำคัญนะครับ สงกรานต์กรุงเทพมหานครประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ เริ่มจากด้านนู้นก่อนเลยรู้สึกไงบ้างครับ
ดีใจมากเลยค่ะ ที่ได้มาร่วมงานยิ่งใหญ่ขนาดนี้ ก็หวังว่าปีหน้าจะได้มาอีกค่ะ
โอ้โหเอาใครอยากให้มาอีกขอเสียงหน่อย เชิญเลยครับ รู้สึกไงบ้างครับแต่ละท่าน
รู้สึกอบอุ่นมากเลยค่ะ ตอนนี้ใช่รู้สึกว่าบรรยากาศแบบร่มรื่นน่าเดินมากเลยค่ะ
ครับ
เดี๋ยวเสร็จงานต้องไปเดินหน่อยแล้วค่ะ
ได้เลยนะครับ เพราะว่าเรามีของดีจากกรุงเทพมหานครมากมายทุกๆเขตเลยนะครับ ก็มาจัดแสดงเราก็ให้เลือกซื้อเลือกหากันด้วยนะครับ แล้วเป็นไงบ้างครับวันนี้
โอ้วันนี้คนเยอะมากค่ะดีใจมากที่ได้มีโอกาสได้มาร่วมที่นี่ค่ะ
ครับ
แล้วก็เห็นคนคลึกครื้นมากก็อยากจะไปเดินหลังจากนี้เหมือนกันค่ะ
อยากจะไปเดินด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
ไหนใครจะแบบซื้อขนมซื้ออาหารให้กับน้องๆทานบ้างโบกไม้โบกมือหน่อย โอ้โหฝั่งนี้แล้วครับมาขอเสียงฝั่งด้านขวาหน่อย
อุ้ย
รับรองว่าอิ่มแน่นอนทีเดียวนะครับ เพราะว่าเสียงดังมากเลยนะครับ ท่านต่อไปแล้วครับเป็นไงบ้างครับ
ค่ะ รู้สึกเป็นเกียรติค่ะ แล้วก็รู้สึกได้บุญค่ะ รู้สึกว่าได้มาเต้นให้ทุกคนดูให้แฟนคลับดูได้ทำให้เขามีความสุขก่อนที่
ได้บุญด้วย ครับ
วันปีใหม่ที่จะเข้ามาก็รู้สึกดีใจค่ะ
เป็นปีใหม่ไทยนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเราก็มีความสุขส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันเลยนะครับ
ใช่
เป็นไงบ้างครับวันนี้ตื่นเต้นไหมครับ รู้สึกไงบ้าง ตื่นเต้นไหม
ค่ะรู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยค่ะและรู้สึกเป็นเกียรติมากๆที่แบบว่าทางงานเชิญพวกเราได้มาแสดงที่นี่ด้วยค่ะก็หวังว่าปีปีต่อไปก็จะมีโอกาสได้มาแสดงที่นี่อีกค่ะ
ครับ ครับ มาอีกแน่นอนเลยนะครับอ่ะใครอยากเจออีกปรบมือหน่อย
ค่ะ
เพราะวันนี้เนี่ยถือว่าอบอุ่นมากบรรยากาศของสงกรานต์กรุงเทพมหานครนะครับ เป็นไงครับวันนี้
ค่ะก็ขึ้นชื่อว่าเป็นเทศกาลสงกรานต์งานคนเมืองใช่ไหมคะก็หนูว่าคนเมืองเหมือนกันแต่ว่าก็
ครับ คนเมืองเหมือนกัน
ใช่ก็เพิ่งเคยมาครั้งแรกเลยงานสงกรานต์ที่ลานคนเมืองก็ตื่นเต้นมากๆค่ะแล้วก็เพิ่งเคยเห็นว่าบรรยากาศเป็นแบบนี้ก็สัญญาว่าจบงานเนี่ยจบเต้นเสร็จก็เดี๋ยวจะลงไปเดินดูของกินอร่อยๆด้วยค่ะ
เหรอครับ ครับ โอ้โห ลงไปเดินดูของกินนะครับ ต้องการแบบผู้ร่วมเดินชมของกินไหมครับ ไหน
นี่ค่ะทุกคนในนี้เลย
ไหนไหนใครจะไปร่วมเดินชมของกินแล้วก็ของดีของกรุงเทพมหานคร ด้านนี้เลยนะครับอ่ะเมื่อกี้ด้านขวามือเสียงด้านแล้วขอเสียงด้านซ้ายมือของผมหน่อยวู้น้องๆรู้ไหมว่าแต่ละคนเนี่ยเขามารอนานมากเลยนะ ไหนมีใครมาตั้งแต่เช้าไหมครับ ตั้งแต่เช้าเลยไหนใครมาตั้งแต่เมื่อวานไหมครับ มาตั้งแต่เมื่อวานเลยเหรอครับ
ว้าวแต่เมื่อวานเลยเหรอคะ
ยังเมื่อวานเรายังไม่ได้เปิดนะครับ <laughs> มามาตั้งแต่เมื่อเช้า เพราะว่าเมื่อเช้าเนี่ยมีขบวนอัญเชิญพระพุทธสิหิงค์นะครับ
<laughs> ตกใจ
จากพระที่นั่งพุทธไทยสวรรค์ด้วยให้กับพี่น้องประชาชนได้ส่งน้ำพระ น้องๆเนี่ยส่งน้ำพระหรือยังครับ
ยังเลยค่ะเพิ่งมาถึงแต่ว่าเดี๋ยวมีเรามีตัวแทนจากตรงนี้ด้วยค่ะที่พรุ่งนี้จะมาร่วมตักบาตรด้วยตอนเจ็ดโมงเช้าใช่ค่ะ
ครับ ออกมาตักบาตรด้วยในในคนไหนจะมาร่วมตักบาตรโอ้โหแล้วพรุ่งนี้ใครจะมาร่วมตักบาตรกับน้องๆบ้าง เพราะฉะนั้นมาตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าได้เลยนะครับ วันพรุ่งนี้นะครับ ก็ถือว่ามาเริ่มต้นปีใหม่กัน เพราะพรุ่งนี้เป็นปีใหม่ไทยแบบเต็มรูปแบบแล้วนะครับ แล้วมีใครจะเป็นตัวแทนของพวกเราเนี่ยไปส่งน้ำพระพุทธสิหิงค์บ้างไหม บนเวทีมีไหมมีไหมมี
คนนี้เลยค่ะคนนี้สาย
คนนี้เลย
อย่าไปค่ะอย่า
ทำบุญ
แสดงว่าเป็นคนธรรมะธรรมโมสุดเลยใช่ไหมครับ
ไป ชอบชอบไปทำบุญค่ะ
โอ้โหดีมาก เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีน้ำมนต์อันศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะครับ ซึ่งผ่านพิธีสำคัญนะครับ ที่จะแจกให้กับทุกๆท่านด้วยนะครับ ซึ่งเราจะมีน้ำมนต์แจกหลังพิธีเปิดไหนใครอยากได้น้ำพระพุทธมนต์บ้าง โอ้โห ด้านนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเตรียมได้เลยนะครับ หลังจากเสร็จสิ้นพิธีเปิด ซึ่งวันนี้อาจารย์ชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ก็จะมาให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้มาแล้วขอเสียงปรบมือต้อนรับอาจารย์ชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานค
สวัสดีค่ะ
ร พร้อมด้วยคณะผู้บริหารของกรุงเทพมหานครอ่ะพวกเราขอเสียงดังๆหน่อย เป็นสงกรานต์ที่คึกคักมากเลยน้องๆเห็นด้วยไหมครับอ่ะเดี๋ยวเราทดสอบพลังเสียงหน่อยแฟนๆ
เห็นด้วย
BNK48 ขอเสียงหน่อย แฟนๆกรุงเทพมหานครขอเสียงหน่อย โอ้โห เสียงดังพอกันเลยนะครับ วันนี้เนี่ยอบอุ่นมากนะครับ น้องๆอบอุ่นไหมเพราะวันนี้อาจารย์ชัชชาติเนี่ยมาให้กำลังใจน้องๆด้านหน้าเวทีพร้อมกับท่านปลัดนะครับ ท่านรองผู้ว่าท่านคณะผู้บริหารกรุงเทพมหานครนะครับ เป็นไงวันนี้ตื่นเต้นไหมอบอุ่นไหม
เป็นเกียรติมาก ๆ เลยค่ะ ที่ได้มาแสดงโชว์ต่อหน้าหลาย
ครับ
ๆ ท่านตรงนี้
<laughs> สาวที่มีจิตใจธรรมะธรรมโมของเราเป็นไงบ้างวันนี้
เป็นเกียรติมากเลยค่ะ แล้วก็รู้สึกดีใจมากๆที่ได้มีโอกาสได้มาร่วมงานในวันนี้มากๆเลยค่ะดีใจมาก
ครับผมเองก็ตื่นเต้นมากนะครับ เพราะว่าได้เป็นพิธีกรแล้วก็มีอาจารย์ชัชชาติท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ท่านปลัดกรุงเทพมหานครนะครับ คณะผู้บริหารมากันแบบครบถ้วนสมบูรณ์เลยนะครับ <laughs> พูดไปตื่นเต้นไปนะครับ แล้วน้องๆจะเต้นไหวไหมครับเนี่ย
ไหวแน่นอนค่ะ
ไหวค่ะไหวแน่นอนค่ะ
ไหวแน่นอนอ่ะแฟนๆไหวไหมขอเสียงแฟนๆด้านหน้าเวทีหน่อย คนไหนพร้อมจะสนุกกับสงกรานต์กรุงเทพมหานครขอเสียงหน่อย ถ้างั้นช่วงนี้น้องๆก็มีอีกหนึ่งเพลงมอบให้กับพวกเราด้วยใช่ไหมครับ ทุกคนพร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมขอเสียงปรบมือให้กับ BNK48 ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปพบกับเพลงต่อไปนะคะ Heavy Rotation ค่ะ
One, two, three, four. I want you, I need you, I love you, ฟังจนหัวใจระเบิดหมุนวนไปวนรักในหัวจนฉันต้องเลิก Heavy rotation. ปุบปะดังป๊อปคอนแตกระเบิดจนแยกกระเด็น รออากก็รักกำลังจะเป็นพอแล้วสิ มองหน้าฟังเสียงกันไห บ้าบอน่ารักจริงๆ ให้อยู่นิ่งๆ ให้อยู่เฉยๆทำได้ไง ฉันนั้นโชคดีที่ได้ต้องรักเธอจนมากมาย เธอมาอยู่ในหัวหมุนวนออกไป I want you, I need you, I love you ฟังจนรักเข้ากลางใจ รักรักที่มันกำลังอะไรลึกๆข้างใน Heavy rotation ทุกคำไหนที่ฉันจะฟัง Favorite song เมโลดี้คล้ายกับเพลงเพลงนั้น ฟังแล้วฟังซ้ำฟังแล้วฟังกี่ครั้งก็ยังฟังได้ทั้งวัน ไม่ขออะไร นอกจากเธอเรียกร้องมา I want you, I need you, I love you ฟังจนรักเข้ากลางใจ รักรักที่มันกำลังอะไรลึกๆข้างใน Heavy rotation Heavy rotation.
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ฝาก บี เอ็น เค กับ ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะครับ BNK48 นะครับ